โอเคครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างของตัวโปรแกรมนี้อาจจะแตกต่างกันไปตามการใช้งานนะครับ บางคนก็ล็อกอินเข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะดูเปล่าๆโล่งๆอยู่นะครับสำหรับผมก็ใช้งานมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมี ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโฟลเดอร์นะครับ หรือว่ากระเป๋าเก็บงานของเรานะครับ เป็นแฟ้มเก็บงานของเรานะ ซ้ายมือสุดๆเนี่ยก็จะเป็นตัวโปรแกรมนะครับ เราก็จะเป็นเครื่องมือในการเลือกใช้งานนะครับ ส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นไอตัวหน้าจอ Management นะครับ แล้วก็ตรงไหนอีกด้านขวามือด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นโปรไฟล์ของเราว่าเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับการใช้งานนะครับเบื้องต้นเลยนะ ที่ทุกคนต้องเริ่มต้นเลยครั้งแรกเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องมาเลือกที่คลิก New Project นะครับคลิกเข้าไปนะครับ เราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ได้เลยนะครับ ผมจะตั้งเป็น PCB แล้วกันนะครับPCB เราตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราถนัดนะครับ PCB 01 อะไรประมาณนี้นะผมก็บันทึกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยเนี่ย ตัวโปรแกรมเขาก็จะเปิดที่ PCB 01 ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจเขานะครับ ถ้ากระเป๋าของเราอยู่ตรงไหนคราวนี้โฟลเดอร์เราจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย PCB 01 สมมุติว่า ในรอบต่อๆไป กลับเข้ามาทำงานเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น PCB 01 นะครับ เราอยากจะแก้ไขตรงไหนอย่างเช่น ตรงนี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ double click เข้าไปที่ชีตที่1นะครับชีตที่1เนี่ยก็จะเป็นตัว โปรแกรมที่เราได้เขียนได้ออกแบบไว้นะครับ อันนี้เป็น schematic นะเป็น schematic ของเขานะครับ อย่างตัวที่ไม่เป็น schematic มีไหม อย่าง alarm อย่างนี้ครับ อย่าง alarm อย่างนี้ alarm ไม่มีนะ ตรงไหนอีก ไดโอด bridge อย่างนี้ครับ อย่างไดโอด bridge เนี่ย อันนี้ผมทำหนังสือในส่วนของมือใหม่หัดซ่อมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ใช้โปรแกรมตัวนี้เขียนวงจรขึ้นมา ตรงนี้เป็นวงจรเป็นอุปกรณ์ บางตัวก็เป็นอุปกรณ์ บางตัวก็เขียนขึ้นมาเองเฉยๆนะครับ ตัวโปรแกรมเขาจะไม่รับรู้ว่า ไม่สามารถทำเป็น PCB ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรีเลย์นะรีเลย์ที่เอาเข้ามาใช้งาน อันนี้ตัวต้านทาน แต่ก็ไม่ใช่ตัวต้านทานเป็นตัวสี่เหลี่ยมธรรมดาเฉยๆอย่างนี้ครับ ก็ทำเป็น PCB ไม่ได้ โดยประมาณนี้นะครับ ตัวที่เราจะทำเป็น PCB ได้ก็จะต้องเป็นตัวลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้นะ คราวนี้เราปิดไปได้ครับ เราก็ปิดกากบาทไป ก็หัดใช้งานโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูหน้าต่างหรือว่าตัวพื้นที่การใช้งานตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่การใช้งาน เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะ เบื้องต้นเราไปดูที่เมาส์ เมาส์จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่3ปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ 1 ปุ่มซ้ายนะครับ อันนี้ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ ทบทวนนิดนึงนะครับ อันนี้คลิกซ้าย อันนี้ซ้ายนะ อันนี้ขวานะครับ แล้วก็ปุ่มตรงกลาง scrolling mouse นะ เราจะใช้งานทั้ง 3 ปุ่มนี้นะครับ คำว่าซ้ายก็คือซ้ายตรงนี้นะ ขวาก็คือขวาตรงนี้นะ คลิกก็คือคลิกค้างเอาไว้นะครับ คลิกค้างเอาไว้แล้วก็ลากอะไรประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็ปุ่มตรงกลางอะไรประมาณนี้นะ ถ้าผมจะใช้คำศัพท์ตรงนี้นะครับอ่ะเราจะใช้ปุ่มไหนบ้าง คราวนี้ผมจะใช้ปุ่มซ้ายมือก่อน ปุ่มซ้ายก็คือคลิกทั่วๆไปที่เราคลิกกันแบบนี้นะครับอันนี้คือปุ่มซ้ายนะที่เราคลิกเลือกนะครับ ผมก็จะคลิกเลือกตรงนี้นะครับคลิกเลือกสี่เหลี่ยมตรงนี้มา พอคลิกมาเสร็จตัวโปรแกรมเขาก็จะมี indicator ให้ลักษณะนี้นะ อันนี้คลิก1ครั้งนะครับ คลิกแล้วก็ปล่อย1ครั้งนะ แล้วก็ลากลงมาครับ ลากลงมา ประมาณนี้นะ ไม่ได้คลิกค้าง ไม่ได้คลิกค้างแล้วก็ลากนะคลิก1ครั้งแล้วก็ปล่อย คลิก1ครั้งแล้วก็ปล่อยประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าคลิก1ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เราจะยกเลิกเราจะหยุดก็คือเราจะปล่อยเมาส์ยังไงนะครับ เราก็กดคลิกขวาครับ1ครั้งนะ อันนี้คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ลากเมาส์ลงมา คลิกซ้ายแล้วก็ปล่อยนะ แล้วก็ลากเมาส์ลงมา แล้วก็คลิกขวา1ครั้งก็จะเป็นการหยุดการทำงานนะครับ ลักษณะนี้นะ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ปล่อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้เอาออกนะครับ เอาออกก็คือคลิกขวา1ครั้งครับ ไม่ใช่คลิกซ้ายนะ คลิกขวา1ครั้งก็จะหยุดการทำงานไปประมาณนี้ ถ้าจะเลื่อนตัวนี้ ถ้าจะเลื่อนนะครับ ถ้าจะเลื่อนก็คือ เอาเมาส์ตรงนี้นะครับ มาชี้ให้เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดงตรงนี้ กดคลิกซ้าย1ครั้งแล้วก็ลากครับ คลิกซ้ายค้างนะ แล้วก็ลาก ลากประมาณนี้นะครับ อันนี้คงไม่ได้วุ่นวายสับสนอะไรนะครับ เราทบทวนกันเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ส่วน เมาส์ตรงกลาง เมาส์ตรงกลางตรงนี้นะ ตรง scrolling mouse เราก็ลองเลยครับ ลองเลยนะอันนี้ผมลองอยู่นะ อันนี้เลื่อนเลื่อนดึงเข้าดึงออกนะ อันนี้คือการซูมครับ scrolling mouse คือการซูมนะ คือการซูม คราวนี้พอซูมมากๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะเลื่อนหน้าจอมาด้านนี้นะครับ เนี่ยเมื่อกี้เห็นตรงนี้อยู่นี่เนี่ยแต่เห็นตรงนี้อยากจะเลื่อนหน้าจอขึ้นมานะครับ ก็กดเมาส์ขวาหนึ่งครั้งนะครับ กดเมาส์ขวานะ กดเมาส์ขวาค้างเอาไว้นะ เมาส์ปุ่มขวาตรงนี้นะ ค้างเอาไว้นะครับ ค้างเสร็จปั๊บรูปมือก็จะเห็นเป็นรูปมือของเรานะครับ อาจจะในจออาจจะเห็นไม่เห็นนะ แล้วก็ลากนะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ลากนะครับ อันนี้เป็นการกดเลื่อนกระดาษนะครับ กดเลื่อนกระดาษ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้นะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ กดเลื่อนกระดาษ เหมือนไม่สำคัญนะ แต่ก็สำคัญอยู่ไอ้พวกที่ผมมาทบทวนตรงนี้นะครับ อันนี้กดค้างนะ กดค้างกดลากนะครับ แล้วก็ซูมนะครับแล้วก็ซูม กดค้างกดลาก กดค้างเอาไว้ แล้วก็กดเลื่อนเมาส์ได้ด้วยนะครับ ทั้งกดค้างทั้งซูมทั้งลากได้หมดเลยนะไอ้ตัวเนี้ยโอเค เบื้องต้นอย่างนี้นะครับเบื้องต้นอย่างนี้นะ จะลบยังไงคราวนี้จะลบก็กดซ้าย กด select ซ้ายนะครับ กดซ้ายนะ คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายแล้วก็กด delete ครับ กด delete ที่แป้นคีย์บอร์ดของเราประมาณนี้กด คลิกขวาได้ไหมจะมีคำว่าลบนะครับ เนี่ยกด หรือไม่กดก็ได้ลองเอาเมาส์มาวางไว้ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับเอาเมาส์มาวางไว้เป็นสีแดงแล้ว อันนี้คือเราเลือกของเขา เรายังไม่เลือกนะ แต่กดคลิกขวาได้ไหม ลบก็ได้นะครับ เราไม่ต้องกด เราไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับอันนี้ผมเลือกนะ เลือกเสร็จผมก็ปล่อยเมาส์แล้วก็ลากได้ อันนี้คือการเลือกแล้ว นะครับ ก็จะมีปุ่มเขียวๆนี้ ลองเลือกดูนะครับ ลองลากดูนะเราลากปรับขนาดได้นะครับ อันนี้ทั่วๆไปนะ อันนี้คงใช้งานกัน ไม่ยุ่งยากอยู่แล้วนะครับอันนี้การใช้ เลือก select เลือกเมาส์นะครับ